สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY ในคลิปนี้เราจะมาต่อกับสัปดาห์ที่ 2สำหรับตัวเซตนะผม Tom and Jerry ครบรอบ 85 ปีนะครับจากชุด Happy Meal นะผมก็ ชุดนี้ในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของตัวชุดที่ 3 นะครับผมนี่ครับก็มีชื่อว่า Running Jerry นะครับผมนี่เลยก็เป็นตัวของตัว Jerry นะครับ โอเคซองก็ประมาณนี้เลยโหหนักเหมือนกันนะผม ไปมาแกะกันเลยครับ นี่นะผมด้านในก็ จะมีเป็นตัวของเล่นมาให้นะแต่ว่ารอบนี้ ชิ้นนี้ไม่ได้มีสติกเกอร์มาให้นะครับผม แล้วก็วิธีการเล่นนะครับมันบอกว่าให้เรา ขยับ นี่ครับ จับใช่ไหมครับแล้วก็ ขยับ แบบนี้เลยวิธีการเล่นก็ไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรนะครับ มันเหมือนมันแบบ นี่ครับแล้วก็ ความพิเศษของตัว Running เนี่ยตัว toy ชุดนี้เนี่ยของเล่นชุดนี้นะผม มันสามารถที่จะ ไม่ล้มนะครับผมมันจะอยู่แบบนี้เราขยับ นี่ครับ นี่มันจะล้มลุกขึ้นมาแบบนี้เลย เวลาเราแบบ นี่ครับขยับเล่นใช่ไหมครับ ดันไปข้างหน้าเนี่ยผมจับ ถลายไปข้างหน้าเนี่ยมันก็ นี่เลยผมมันจะโยกแบบนี้เลยนี่ครับวิธีการเล่นก็ ตัวชิ้นนี้นะผมผลิตที่เวียดนามนะครับสังเกตไหมครับ ผมหมุนนะผม นี่ตัวเจอรี่ก็จะขึ้นมา ตั้งตรงเหมือนเดิมนะผมนี่ ครับหมุนหมุนปุ๊บเจอรี่ก็จะมาตั้งตรงแบบนี้เลย ฉะนั้นแล้วตัวเจอรี่นะผมจะไม่สามารถที่จะล้มได้นะครับผม นี่ครับจะหมุนก็ได้หมุนก็ได้ครับแต่ว่าถ้าแบบนี้คือล้มนะผม แต่ว่าแบบเลื่อนข้างหน้าหรือว่าข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ล้มนะผมเนี่ยจะจับยังไงก็ได้ผมไม่มีทางล้มแต่ว่าถ้าเราแบบผลักนะผมไปซ้ายหรือว่าขวาเนี่ยก็จะล้มได้นะเพราะว่า จุดศูนย์ถ่วงนะครับมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับผมนี่เลยแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับของเล่นชุดนี้เป็นชุดที่ 3 ก็ถือได้ว่า น่าเล่นน่าเก็บนะครับรายละเอียด detail นะครับมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็ตัวล้อเนี่ยจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับแล้วก็นี่ครับมีสีตัดไปเป็นวงๆแบบนี้นะครับผมนี่เลยแล้วก็ตัวเจอรี่นะครับวัสดุ นี่เลยครับก็ เป็นแบบพลาสติก บางๆแบนๆแบบนี้นะครับผม ก็ไม่ได้แบบจะบางจนเกินไปนะ ประมาณเกือบๆจะ 3-4 มิลนะครับผม ตัวเจอรี่นะที่ให้มา นี่เลยครับเราชุดนี้ก็ เป็นชุดที่3นะครับครับตัวของเจอรี่เนี่ยก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาติดตามในคลิปต่อไปจะเป็นชุดที่4นะครับไม่รู้ว่าจะได้แบบมีลูกเล่นมีแบบ detail อะไรเพิ่มเติมจากตัวชุดที่3หรือเปล่านะครับตัวชุดที่3นะครับ ตั้งแต่ชุดที่1ใช่ไหมครับเป็นรถนะครับ2เป็นแบบเป็นห่วงโยนนะครับชุดที่3ก็นี่ครับเป็นตัวนี้ คือเล่นได้นะผมชุดที่4เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเล่นยังไงนะผมเดี๋ยวไว้ติดตามกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมนะผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็จากกันไปครับกับชุด Happy Meal ฉลองครบรอบ 85 ปี Tom and Jerry นะครับก็เป็นชุดจาก ทาง Happy Meal จัดให้ผมเจอกันในคลิปหน้าผมนะครับสวัสดีครับ